กินแมกนีเซียม 7 วันร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรเริ่ม วันที่ 1 นะคะ คุณจะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น รู้สึกว่าอารมณ์สมองผ่อนคลายมากขึ้น วันที่ 2 คุณจะรู้สึกว่าหลับลึก หลับสบาย ตื่นมาจะไม่ค่อยอ่อนเพลียสดชื่นขึ้น วันที่ 3 คุณจะเริ่มรู้สึกว่าระบบขับถ่ายของคุณดีขึ้น เช่น บางคนไม่เคยเข้าห้องน้ำตอนเช้าเลย ก็อาจจะกลับมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าได้ วันที่ 4 นะคะ คุณจะรู้สึกว่าอาการตะคริว โดยเฉพาะการเป็นตะคริวช่วงเช้า ซึ่งเป็นช่วงที่แมกนีเซียมต่ำที่สุดในร่างกาย มันจะดีขึ้น วันที่ 5 อาการปวดเมื่อยจะลดลง ในคนที่อายุมากขึ้นสังเกตไหมถ้าคุณขาดแมกนีเซียม กล้ามเนื้อคุณจะหดเกร็งตลอดเวลา นั่นคือสาเหตุของการปวดตึง โดยเฉพาะคอบ่าไหล่แล้วก็หลังค่ะ วันที่ 6 ร่างกายคุณจะฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้เร็วขึ้น อย่างเช่น คนที่ไปออกกำลังกายมา หรือคนที่นั่งเฉยๆเนี่ยจะดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณได้รับแมกนีเซียมที่ถูกต้อง วันที่ 7 คุณจะชอบมาก ความโฟกัสหรือ brain focus สมาธิของคุณจะมากขึ้น คนที่เคยมีภาวะคิดอะไรไม่ออกสมองเบลอมึนงงจะดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคล รวมถึงโรคประจำตัวต่างๆ ที่คุณมีและสารอาหารที่คุณกิน แนะนำให้กินสารอาหารครบ 5 หมู่ รวมถึงพวกข้าวกล้อง ข้าวต้ม ผักต้ม ผักใบเขียว มีแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริง ถั่วต่างๆ รวมถึงโปรตีนต่างๆ จากทุกแหล่ง เนื้อสัตว์ที่หลากหลาย อยากลองกินแมกนีเซียมดูบ้างหรือยังคะ แต่หมอแนะนำต้องกินแมกนีเซียมที่ถูกต้อง หมอเลือกแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงค่ะ